ไป นะ มานะ มานะ ไป นะ เที่ยวไทยคลึกครื้นเศรษฐกิจไทยคึกคัก เติมเต็มความรักให้หัวใจ
เมืองไทยเรานี่เป็นที่หนังนะในน้ามีป่าในนามีเก้าทำมาหากินเป็นดินของเราลูกเรือข้างเย้าอยู่ร่วมกันไป
ดีใจใช่ไหม อะไรก็สมใจ ไปเที่ยวกันไหมให้ทั่วถิ่นแดนไทย เวลาเธอท้อ อะไรไม่สมใจ มา
การเดินทางท่องเที่ยวที่ดีคือการเปิดหูเปิดตาเรียนรู้สิ่งใหม่เพื่อนำกลับมาใช้กับชีวิตประจำวันค่ะทั่วถิ่นแดนไทยวันนี้นบกับแฟรี่จะพาไปเปิดหูเปิดตาแล้วก็เปิดใจเรียนรู้สิ่งใหม่กันกลางสายหมอกค่ะ
เราไป เที่ยวกัน
เป็นที่หนังนะในน้ามีป่าในนามีเก้าทำมาหากินเป็นดินของเราลูกเรือข้างเย้าอยู่ร่วมกันไป
สวัสดีครับ
ค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการทัวร์ถิ่นแดนไทยคร
อือัหือมาสำเนียงแบบนี้
บ แน่นอนสิครับเราก็ต้องบอกว่าเราเนี่ยอยู่ทางภาคใต้แน่นอน ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่อำเภอนพิตำครับจังหวัดนครศรีธรรมราช
อ๋อหรือว่าบ้านนบนั่นเองใช่ไหมคะ
บ้านพี่เองฮะ
<laughs> ไม่ใช่บ้านนบพี่ตำค่ะ และที่นี่มีอะไรน่าสนใจบ้างล่ะคะพี่นบ
แน่นอนครับที่นี่นะครับเรามีสถานที่ที่สวยงามเพราะว่าที่นี่ธรรมชาตินะครับเขาบอกว่าสวยงามมากๆใครที่มาที่นี่นะฮะจะต้องไปเลยน้ำตกกรุงชิง
น้ำตกกรุงชิงโอ้ยแค่พูดชื่อก็อยากจะไปโดดน้ำตกแล้วแหละ
แต่ว่าพี่ดูว่าชื่อแล้วค่อนข้างจะเป็นเหมือนจีนๆนะแต่จริงๆไม่รู้จะเป็นยังไงสวยงามแค่ไหนเดี๋ยวจะพาไปดูนอกจากนี้นะครับที่นี่เนี่ยเขาบอกตอนเช้าทะเลหมอกโอ้โหสวยงามจริง
เหรอคะมีคลื่นไหมคะ
ๆไม่ใช่ทะเล
ทะเลหมอก
ทะเลบอกว่าเป็นแบบทะเลแบบที่แบบมีอากาศที่เย็นแล้วก็มีธรรมชาติที่สวยงามอยากไปยัง
อ๋อ อยากไปแล้ว
เดี๋ยวตอนนี้เอาของลงก่อนดีกว่าไหม
ได้ค่ะได้ค่ะ
เข้าพักโฮมสเตย์ก่อนนะครับ
อ๋อ
นู่นพี่เขามารออยู่แล้ว
พี่เขามารอแล้วไปเถอะเดี๋ยวค่อยมาเอาของ
เอาไปสวัสดีครับ พี่โลนะครับ
การเดินทางไปบ้านนบพิตำก็ให้ใช้ทางหลวงหมายเลข 41 อำเภอพุนพิน สุราษฎร์ธานี เข้าทางหลวงหมายเลข 401 เลียบชายฝั่งทะเลถึงแยกอำเภอท่าศาลา เลี้ยวซ้ายไปตามเส้นทางสาย 4140 ถึง 3 แยกอำเภอนบพิตำ เข้าไปประมาณ 10 กิโลเมตรก็ถึงแล้วค่ะ
นะคะเดี๋ยวพี่การจัดไว้สองหลังนะคะ ก็คือผู้หญิงพักในบ้านเฟรรี่พักตรงนี้นะคะ
นอนคนเดียวทั้ง
แบ่งที่หลับที่นอนกันเรียบร้อยแล้ว พี่ๆเขาก็ชวนมาทานข้าวเย็นค่ะ อาหารมีหลายอย่างเลย หน้าตาน่าอร่อย แถมวันนี้มีนักท่องเที่ยวต่างบ้านมาร่วมวงด้วย ยิ่งอร่อยใหญ่เลยค่ะ ตอนนี้สองคนขอตัวนอนเติมพลัง พรุ่งนี้มีกิจกรรมรออยู่ค่ะ
อย่างที่พี่นกบอกแฟรี่เอาไว้ค่ะว่าวันนี้ตอนเช้าๆแบบนี้ละค่ะ เราก็จะมาชมทะเลหมอกกัน ว่าแต่ว่าตอนนี้ยังมืดอยู่เลยนะคะเนี่ย
อ้าวเราจะไปดูทะเลหมอกใช่ไหมล่ะ สิ่งสำคัญก็ต้องไปตอนมืดครับ ไปถึงที่นู่นเนี่ยสว่างพอดีเราจะได้เห็นหมอกและเห็นความสวยงามของธรรมชาติที่นี่นั่นเองครับ แต่ว่าวันนี้เราไม่ได้ไปกันสองคนนะ
โอ้เพียบเลย
โอ้มากันเยอะเลยนะครับนักท่องเที่ยวที่มาพักที่โฮมสเตย์เดียวกับเรานั่นเองนะครับ
ค่ะ
พร้อมแล้วที่จะออกไปดูธรรมชาติที่สวยงามของที่นี่กันครับ
และพี่การคะที่เราจะเข้าไปดูทะเลหมอกไกลไหมคะ
ไม่ไกลค่ะ ก็จากตีนเขาเนี่ยเดินไปนิดเดียวเองค่ะ ก็ถึงแล้วค่ะ
งั้นเดี๋ยวอยากจะชมแล้วล่ะค่ะ อากาศนี่แหมตอนเช้าๆอากาศดีๆถ้า
อากาศเย็นสบาย
ทะเลหมอกนี่คงจะมีความสุขนะคะเนี่ยงั้นเดี๋ยวไปพร้อมกับนักท่องเที่ยวท่านอื่นๆเลยดีกว่าค่ะ
ครับไปด้วยกันครับไปฮะ
วันนี้ตื่นกันตั้งแต่มืดเลยนะคะ แต่เชื่อค่ะว่าถ้าไม่สวยจริง ๆ พี่ๆเขาคงจะไม่ปลุกมาแต่เช้าแบบนี้ เดินแค่พอหนึ่งหอบก็ถึงแล้วค่ะ
ทำไมที่นี่ถึงมีหมอกเยอะครับ
เพราะว่าความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติ มีหมอกตลอดทั้งปีที่เนี่ยค่ะ แล้วแต่ว่าช่วงไหนจะมีหมอกหนาหรือหมอกบาง เที่ยวค่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว นี่แหละครับคือทะเลหมอกนะครับ สังเกตเลยว่ามีเป็นทะเลหมอกนะครับที่ไหลไปเรื่อยๆ พอมีลมพัดหมอกเนี่ยก็จะมีการเคลื่อนตัวนะครับ ผ่านทิวเขาไปนี่คือความสวยงามของทะเลหมอกที่อยู่ที่นี่ครับ
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็ที่เห็นนะคะก็จะมีแสงอาทิตย์ที่กำลังเริ่มสว่างค่ะ ก็ทำให้มาต้องกับสายหมอกยิ่งสวยค่ะไหนมาสูดอากาศที่เย็นสบายแบบนี้เติมพลังให้ชีวิตจริง ๆ เลยค่ะ
โอโซนล้วนๆ
สายหมอกแห่งกรุงชิงไม่ทำให้ผิดหวังเลยล่ะค่ะ ดูความสวยงามของเมืองไทยเราสิคะ ประทับใจจริง ๆ ทั้งสองคนยังคงชื่นชมกับอากาศเย็นๆและก็หมอกบางๆอย่างมีความสุขดูสีหน้าสิคะสุขสุข สุขใจกับไอหมอกแล้วคราวนี้ขอไปหาความรู้เพิ่มเติมกันบ้างได้ผู้รู้อย่างผู้ใหญ่แจ้งมาคุยให้ฟังค่ะ
ผู้ใหญ่คะแล้วอ่าวกรุงชิงนี่มีที่มาที่ไปยังไงบ้างนะคะ
อ่าวกรุงชิงเมื่อก่อนก็บอกว่าเป็นเมืองเก่าแล้วก็มีชิงเยอะด้วย
ชิง
ชิงคืออะไรครับ
ต้นชิงนะครับ
อ๋อต้น
ต้นชิง
อ๋อมีชิงเยอะ
ชิงเดี๋ยวเราจะ
พรุ่งนี้ได้เห็นนะครับใบน้ำตกชิงมีต้นชิงเยอะ
น้ำตก
แล้วที่นี่สูงจากระดับน้ำทะเลเท่าไหร่ครับ
330 เมตรครับเมื่อปีประมาณพ.ศ. 2541 ก็มีนำนักท่องเที่ยวขึ้นมาดูหมอกชมหมอกโดยผมผู้ใหญ่บ้านได้จัดตั้งขึ้นเป็นกลุ่มเรียกว่ากลุ่มทะเลหมอกได้ขึ้นมาบริการนักท่องเที่ยวหมู่บ้านของผมตอนนี้ที่ประกวดก็ได้รางวัลหลายรางวัล OVC หมู่บ้านโอท็อปรางวัลสุดท้ายก็รางวัลกินรี
เที่ยวกันจนรู้ดูหมอกกันจนเพลินได้ข้อมูลน่าจดจำติดตัวกลับบ้านด้วยช่วงหน้าตามนบกับแฟรี่ไปเที่ยวแบบ adventure กันบ้างอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องค่ะ